Surprise, motherfucker.
Engaging the enemy.
ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน
โอ้ย ชาร์จเขาเราตาย
ตายไปเถอะไอ้สัตว์
ก็สวัสดีนะครับผมพบกับผมชีวะนะครับ จากช่อง Cheewa Guitar Player นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Call of Duty Mobile Thailand อีกแล้วนะครับผม วันนี้เราก็มาเล่นกับสาวครับ นี่เลย น้องไมมินนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะแบกเราหรือว่า เราจะแบกเขานะฮะก็ต้องรอติดตามชมกัน
We can land here.
ยังเคลียร์ไปก่อนยังเคลียร์ไปก่อน
เนี่ยเปิดตัวเนี้ยไปสามรอบแล้วไม่เห็นได้เลย
อะไรนะ
เนี่ยตัวเนี้ยตัวที่เธอเล่นเนี่ย
นาโอมิเหรอ ก็สวยดีนะ
ไม่มี
โอ้เปิดไปตั้งเยอะอะถึงจะได้อะ
เปิดไปแล้วอ่ะ ก็เลยไม่เปิดเลย
เปิดไป10กล่องได้มั้งถึงจะได้อะ
เออ ไม่เปิดไปสามรอบไม่เอาเลย
กล่องเล็กหรือกล่องใหญ่
อันนี้มันแบบว่ามันไม่มีกล่องอะมันเปิดทีเดียวอ่ะ
อ๋อ
แต่ว่ามันไม่ได้
ยิงบอทดีกว่า
Engaging the enemy!
อืม
Enemy down. Enemy eliminated.
เฮ้ย
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ตกใจหมด ไม่มียาเลย ยาหลอดก็ยาหลอดวะเนาะ
Using bandages now.
อืม อันนี้มันคนหรืออะไรนะที่ยิงอ่ะ
คนตัวหนึ่ง ฟาร์มแถวนี้ก่อน คนหรือบอท
บอทบอท
คนหรือบอท
มีบอทตัวหนึ่ง
Surprise, motherfucker.
วิ่งไปทางนี้ใช่
บ้า นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
นี่ บอทเอายามา ประเคน
Using first aid kit now. The airdrop is coming.
ปาเก็ต เปิดเผื่อคนอื่นด้วยเหรอ <laughs> คือมันมามันจะได้โดนแถบเลยใช่ไหมหรือยังไง
เวลา เวลามันมามันจะไม่ต้องเปิดไง ใจดี
ฟาร์มกระสุนก่อนไม่มีกระสุนเลยเนี่ยยาก็ไม่มี
เฮ้ยมันจะมาชาร์จละ
มันมาแล้วเนี่ย
Surprise, motherfucker.
Engaging the enemy.
ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน
โอ้ยชาร์จเขาเราตาย
ตายไปเถอะไอ้สัตว์
Using first aid kit now.
เลือดโอ้ย น่าสงสารมากเลย ดูเธอดูเลือดเราเมื่อกี้ ชาร์จเขาเราตายพวกเนี้ยอย่าหาทำด้วยสู ชาร์จเขาเราตาย
The airdrop is coming.
ตายหมดเลยใช่ไหม
ตายหมดเลย เจอ มาแบบฟอร์มจัด <laughs> ป่ะไปยัง
อ่ะ
ฟอร์ม <laughs> มาแบบเข้มเลยเมื่อกี้สองคนเนี่ย คน ตัวนี้คนไอ้ตัวนี้คน ยิงไหม
Enemy eliminated.
ทุย บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
มันจะมาเอา airdrop เหมือนกัน เฮ้ยเหมือนมันมีเพื่อนหรือเปล่า เอารีบเอารีบไปรีบเอารีบไปคนมีคน
ไฟฟ้ามาแล้วอยู่ตรงนี้
นี่ไง ตีมัน ระวังหมาระวังหมา
โอ้ย
มีอีกไหมไอ้งามไส้
เอ้า ตายตายแน่ตายแน่ ตามแล้วโอ้หิว
The airdrop is coming.
อย่าบอกนะว่าลงมาชาร์จเนี่ย
อืมมีตัวเกินมาด้วย
มิ้นลงไหน
อืม
มิ้นจะลงไหน
ลองที่เดิมได้ปะ
เยอะนะ เดี๋ยวเราลองหาดู
แคปนะ
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
I'm hurt.
เอ้ย
อืม
มันยิงตายเลยเนี่ย รถวิ่งไปเฉียวเอารถข้างหน้าซ้ายมือ ขับรถวิ่งไปเฉียวแถบแล้วก็หนี โดดแน่โดดแน่ โดดมาแล้วนั่น เห็นหรือเปล่าวะ เห็นเราหรือเปล่า
แล้วดอก
สองตัวสองตัว ของเราของเพียบเลยไม่รู้มันเอาไปแล้วหรือเปล่า นอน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 เก็บเอ้ยเยอะเยอะเยอะนี่นี่ นี่จากตรงนี้นี่จากตรงนี้ อยู่ในบ้านก็ไม่ปลอดภัยอะ นอนเลยเหรอ
เดี๋ยวรอลองก่อนค่อยออก
มีคนปะ สกีบอร์ด ตกลงจะเรียกสกีบอร์ดหรือสโนว์บอร์ด
We can land here.
มีคนไหม
คือ อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
Engaging the enemies.
ไอห่านี่แต่งตัวเหมือนบอท
นี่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 เติมยาอยู่อ๋อน้องละ
Enemy down.
ทันทีเถอะทันทีเถอะ
Enemy eliminated.
ยิงมันต่อไอสัตว์
เอ้า นู่นนู่นตรงบ้านตรงบ้าน
ไม่อยู่แล้วพี่น้องไม่อยู่แล้ว
ที่จะ ไม่ไปไหนเลยอ่ะเนี่ย
ตุลักตุเลเองเลยเนาะ โอ้ไม่น่าเลยยิงมันตายยากมากเลยเมื่อกี้มันมีเกาะ3นี่เอง
ขึ้นมาแล้ว ยกล่าง
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
The airdrop is coming.
โอ้ยเอาเราไปสู้เขาแล้วสองคน <laughs> เกิดสลับตายกันอยู่นี่แหละ <laughs> สู้เขาสู้เขา
ไม่มีเลย
เขาเอาไปหมดแล้วไป Standoff ได้ไหมไม่ได้วงบีบเลย
เดี๋ยวเราเก็บแพ็กกัน
ไปเฉียวใช่ไหม รอมันเฝ้าแน่เลยอะนะเสียงกระสุนอยู่ตรงนั้นอะ มันเฝ้าแน่เลยเหม็น
จะทันไหมเนี่ย
กดเลยกดเลย8 วิ8 วิ ข้างหน้ามีคน
โง่มองไม่เห็น เดินปาดได้ยังไม่เห็นดิ
ทุรักทุเลมากเลย โอ้ยขอโทษไปไม่ทัน
ชื่ออะไรไอ
มัน ฟาร์มอะไรเนี่ยมันมีอะไร ไม่มีอะไรให้ฟาร์มเลย
Nope. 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 เออตัวนั้นแหละที่เดินปาดหน้ามันมามันมองไม่เห็น
ของตัวนั้นน่ะ
Nope. Nope.
มันดีตรงไหนวะไอ้ปืนหาเนี่ย
ข้างล่างข้างล่างเนี่ย
เห็นแล้ว
ไปสองตัวเลย
ไอตัวเดิมเนี่ยที่ยิงเราเนี่ย โอ้ย ปีนทำไมเนี่ย คือกระสุนมันก็บีบคั้นหัวใจเหลือเกินนะแบบ 40/40 นะเธอ